สบายดีพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ที่รีสอร์ทเด้อรีสอร์ทบ้านพัก คนแม่มอนมานอน บรรยากาศถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่ง หอพัก นี่ละมาก็จอดรถไว้อยู่นี่ นอนสบาย มื้อนี้ก็โทรนางหลาขึ้นมาขนของออกจากห้องซอย ปิดหอดกำหนดเดือนนางมนต์เป็นเสาเดือนหนึ่งเนาะ กำหนดมื้อนี้บ่ มื้ออื่นวันที่สิบหกแต่ว่าเอาของออกมื้อนี้ละ ก็นอนเฮือนละบัดนี้ เข้าไปทางใน บัดนี้ เข้ามาทางในก็ซื้อเตี๋ยวมารอรับลูกสาวพี่น้อง ซื้อเฟอมากินเด้อกับนางหล่ามาแซ่บๆเหมือนกัน
สบายดีพี่น้องตอนเช้าวันนี้ก็ขึ้นมาเก็บข้าวของซอยคุณแม่ออกจากบ้านพักพี่น้อง อืม วันนี้ก็เพิ่นก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้หลับลูกคุณลูกนี่ค่ะ อืมกินเตี๋ยวอีกแล้วพี่น้องเลย
<laughs> ยามมื้อเช้ากินเตี๋ยว
อ้าวที่จะหาทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศอ้าวแม่มอนกับพี่หลานจ้า
ง่ายๆ นี่มันก็ใส่สุดนี่นอนเลยเมื่อคืนนี่ ใส่สุดนี่นอนเลย นะสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี วัตถุทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ สุขแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจเด้อมามามา กินเฟอน้ำกัน เฟอหนังงัว กินเฟอหนังงัว กินแล้วก็เก็บของออกเมื่อเฮือนแล้วก็ เอาไปเฮือนนางอ้น ไปกินหอยกับกุ้งทุกคนอีก <laughs> เพิ่นจงไว้แม่เมื่อคืนนี่โทรมา เด็กเลยเนาะโอ้ยบ่กล้าไปดอกว่ะ ย่าน ย่านรถคนตายรถชนรถยังไม่ค่อย
อืม
อันตรายพี่น้อง จงไว้ให้แม่มา เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ไปกิน ได้เผ็ดกับมาใส่
อืม
แซ่บบ่
อืม
บ่มักใส่บ่มะนาว คือบ่บีบใส่
อืม
มะนาวคือบ่ใส่ มันเคยกินเบียร์สองลัง
โอ้มีเงินเนาะ
เอฟซีเลี้ยง ถึงมาลาวเอฟซีเลี้ยง
บ่
หอยแครง
อ๋อ
เป็นกุ้งเป็นหยัง เอฟซีฝากเงินให้มาเลี้ยงสังสรรค์กับพี่กับน้อง เงินยังดอก
เอาน้ามานำบ่ นี่ดูพ่อ
มาผู้เดียว
อืม นมมา
เดี๋ยวนะ กินกินหมูเป็ด มาถึงเพิ่นห่อนแม่มอนนะจ้า แซ่บแซ่บได้เพอบ้านแม่มอนนะ ขายดีดี ตอนจะสวยแล้วก็ พวกงานยาสูบออกมากินเต็ม เขามากินข้าว กินลาบกินเฟอกินข้าวเปียก นอนดึกแล้วก็นอนบ่หลับประมาณนี้ก็นอนบ่หลับ
อืมเรายังบ่รับ เป็นสถานที่ยังบ่รับ
มันบ่แม่นเป็นเคยนอนดึกบ่ล่ะอยู่เพื่อนก็คือกัน
เออ
อยู่เพื่อนก็นอนบ่หลับเพราะว่าข้อยเคยอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็นอนบ่หลับ
เฮาก็นอนดึกอยู่คืนมันฮ้อน อากาศฮ้อน
กินก็โทรศัพท์เบิ่ง ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก เบิ่งตลกก็หัวไปก็เริ่มอยากนอนนะ เห็นยังหดตัวผูกของเศร้า
อืม
เขาเลยแล้ว
ยังบ่แล้วดอกอืมให้เขา
น้องหดหายบ่
ให้ มันบ่คือหดตัวเองหดเองนะเขาหดบ่ทั่วดอก
เป็นหายว่าสักทาน
อืม
นี่จะสอบ
เฮ้ย ลองสอบมันเป็นหกสอบของเฮามัน
โอ้ยพอทานท้องท้องแล้วที่สอบ
มันมันใส่เต็ม เตาเดียวฮะ
เจ้าหน่อยดิ ขอยว่ามันได้สิบกว่าสอบจังขึ้นมาให้แม่เด้อวะ
มันขาเต้าอยู่ อยู่ใส่ฟืนใหญ่แล้ว นานใหม่ฮะ
ให้มันได้สิบกว่าสอบจังขึ้นมา
อืม มาหมดชีหาหมากเราเห็นละ
ว่าเจ้าตัดใหม่บ่
ปาดไหม มันก็แหละ
อากาศไม่เฮือนดิ
อืมแต่ไม่ต้อง
ขึ้นมาแล้ว
อืมมันมาแต่เช้า
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยส่งเครื่องไปแล้วเครื่องตัด มาตัดไม้ลงเตาแล้ว ตัดมือผัดเรื่อยมือมันเมื่อย มันปวดกล้ามเนื้อ
อืม
เจ็บเอวก็
เพื่อนผัวนางหลาก็อยู่นี่แหละพี่น้อง ภาคทางนี่แหละ บ้านเดียวกัน ลูกหลานแม่มอนเองผัวนางหลา เป็นญาติกันซ้ำทั้งพ่อเพิ่น ทั้งพ่อเท่าน้อยเนี่ยเป็นญาติทั้งพ่อของแม่มอน แม่มอนก็เอิ้นพ่อเท่าน้อยเอิ้นน้าบ่าวตะกี้ ตอนนี้พ่อเราเสียแล้วยังแต่แม่ ลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องกับพ่อของแม่มอน พ่อของเท่าน้อยน่ะ หลายมื้อแล้วบ่ได้กินกาแฟนม ซื้อกินซะมื้อนี้
อืม
น้ำคือฝืนวะ
พอแตกแล้ว
กาแฟนมก็ถุงสิบห้าบาท สิบห้าพันกีบ
จักโมงใช่ไหม
เดี๋ยวนี้สิบเก้าโมงเลยเด้ เก้าโมงเช้าเลย ให้หานาทีเก้าโมงเช้า
ลุกแต่เช้านี่หกโมงเช้า
เขาก็ลุกแต่เช้าลุกมาเขาก็อาบน้ำ
นอนบ่หลับแล้วมันร้อนแม่ พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแจ้ครับเที่ยวเหี่ยว
จะเช้าแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว เก็บของ ของก็ไม่งั้นดอกแค่นี้แหละกับกะละมังมันหนึ่งโทรถามเพิ่นนั่งมันของเพิ่นซื้อบอกกะละมังนะ
อืม ถามแล้วบอก
มันก็ก็ซื้อแล้วก็เอาเมื่อ ลืมซะหาจะค้นเมื่อไว้แต่แต่มาบ้านกับเจ้าแล้วก็แล้วจบ
เออนะ
แล้วเขาก็ออกเมื่อเลยมื้อนี้นะ
อืมเอาหอยมือกำหนดแต่ว่า
อืม อืมลืมซะผัดดอกพัดลมก็น่าจะเอาเมื่อ
อืม เออนะ
เอาพัดลมมาจะเพื่อนพัดลมเนี่ยมันดังตับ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 ไหลพี่น้อง เลยบ่เปิด แอร์ครับจักไปใดนะ
เอฮ้อน
บ่คักก็ได้ห้องนี่นะ
พักแต่ห้องกว้างเท่านั้นแหละพี่น้อง
คักก็ห้องกว้าง
ห้องเฉพาะครอบครัวใหญ่ที่ว่ามาทางไกลนะพี่น้อง
ห้องกว้างบอนครัวหยอกครัวกิน สบายอยู่นี่นะ
อืม
ถ้าใครยังมีตู้เย็นก็ซื้อเขาเองตู้เย็นบ่มี คือเวียดเขาเช่าอยู่ข้างๆนี่เขาซื้อตู้หยอกตู้เย็นเขาเองหมด
เออ
เขาเช่าเป็นครอบครัว
เออ
เขาอยู่ดนเด้
อืม
เขาอยู่ดนเขาอยู่เป็นปีเด้เขาเช่าเป็นปีเด้
บอก
อืม ตู้หยอกตู้เย็นเขาซื้อเขาเองหมด เอาคลิปนี้กับหมอลาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นสามารถกินเตี๋ยวนำ
บายบายพี่น้อง
คนของซอย <laughs> เดี๋ยวนอนเฮือนละบาดนี้บ่ได้มานอนนี่อีกแล้ว โอเคบาย
บายพี่น้อง